ตอนนี้เราก็เอารถมาทำการวิ่ง test วิ่งทดสอบนะ หลังจากทำการ remap ไปนะ โดยพี่เจ้าของรถนะ เป็นคนขับ test เองเลยนะ ขับทดสอบเองเลย เป็นไงบ้างพี่ ต่างจากเดิมไหมฮะ
ต่างครับอัตราเร่ง
ต่างนะอัตราเร่งดีขึ้น
ดีขึ้น
อ่ารถแลดูพุ่งขึ้นใช่ไหม
เบาขึ้นครับ
อ่าคันเร่งเบาขึ้น
ใช่
เราเหมือนเราเหยียบคันเร่งหน่อยเดียวรถก็วิ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าทันใจขึ้นเนาะเพราะว่าเราจูนคันเร่งไฟฟ้าให้ด้วยให้มันตอบสนองไวขึ้นไม่ต้องไม่ต้องรอไม่ต้องหน่วงเนาะ
ใช่ ครับ
คือเหยียบปุ๊บรถก็ทำงานเลยรถก็วิ่งเลย
ครับผม
อ่า ก็ขับสนุกขึ้นแน่นอนใช่ไหมนะอัตราลงอัตราเร่งฮะเวลาเปลี่ยนเลน เวลาเราจะเร่งแซงปุ๊บมันก็ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันไม่ไม่ได้หน่วงเหมือนเมื่อก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
เออไม่หน่วงเหมือนเมื่อก่อนก็ดีขึ้นเดี๋ยวชิดขวาเลยนะเดี๋ยวเราต้องยูเทิร์นข้างหน้าขวา ก็โดยรวมคืออัตราเร่งต่างๆมันดีขึ้นคันเร่งเบาขึ้นนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าคันเร่งเบาขึ้นเหยียบปุ๊บก็มาปั๊บเลย นะฮะส่วนเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องให้พี่เขาไปใช้งานก่อนนะเพราะว่าพวกนี้มันจะต้องเรียนรู้จากกล่องเนี่ยเนี่ยอยู่เทิร์นข้างหน้านะเรียนรู้จากกล่องนะเพราะกล่อง พี ซี เอ็ม มันจะคำนวณใหม่ตลอดเวลานะมันจะเรียนรู้จับเซ็นเซอร์ใหม่ตลอดเวลานะมันต้องใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็มาเองโดยอัตโนมัติของมันนะครับผม เพราะว่าคันคันเร่งมันไวคันเร่งมันเบานะเราเหยียบคันเร่งลงไปหน่อยเดียวรถก็วิ่งแล้วนะฮะเพราะว่าเวลากล่องมันคำนวณมันก็คำนวณจากตัวคันเร่งอ่ะปริมาณในการที่เราเหยียบคันเร่งถ้าเหยียบคันเร่งเยอะมันก็จะจ่ายน้ำมันเยอะนะฮะแต่นี่พอเหยียบตัวคันเร่งน้อยมันก็จ่ายน้ำมันน้อยให้สัมพันธ์ตามตามตามรอบเครื่องกับการจ่ายน้ำมันนะรถมันก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นนะฮะรถมันก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นเราจูนอย่างเหมาะสมนะฮะอย่างเหมาะสมนะฮะรถก็ไม่มีปัญหาอะไรนะใช้งานได้ปกติพุ่งเลยไหมพี่
พุ่งเลยครับ
คือรู้สึกได้เลยว่าต่างจากเดิมใช่ไหม
ต่างต่าง
เออพุ่งเลยนะคือเหยียบเหยียบแล้วรถพุ่ง
มาเลยเงียบ
อ่ามาเลยใช่ไหมอัตราเร่งมาไวเลย
ครับ
ทันใจขึ้นกว่าเก่าอย่างนี้ก็คือขับสนุกกว่าเก่าแล้วล่ะ
ใช่
อ่าอ่าส่วนเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันเดี๋ยวพี่ต้องไปไปดูเอาคือต้องใช้งานไปสักพักหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าแล้วดูยังไงมันประหยัดอยู่แล้วประหยัดจากไอ้ สิบจุดสาม เนี่ยตอนนี้อัตราบริโภคของพี่เขาอยู่ สิบจุดสาม ต่อหนึ่งร้อยนะ สิบจุดสาม ต่อหนึ่งร้อย หมายถึงว่า ในระยะทางหนึ่งร้อยกิโลอ่ะพี่เขาจะใช้น้ำมัน สิบจุดสาม ลิตรนะแต่เดี๋ยวพอ remap ไปเนี่ยไอ้ตัวเลขตัวนี้มันจะต้องลดลงนะลดลงก็คือมันประหยัดขึ้นนั่นเองนะแต่จะประหยัดมากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะการขับแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะฮะ